มาสิงโตมา320มีตัวไว โอ้ย1,440มาอีก100ตัวไว2ตัวโอ้ย1,600ครับผมช้างมาอีกโอ้ย720ตัวไว3ตัว1,200มาลายมาอีก400มามีตัวไวมา900สวย มา3,260ครับผม โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Safari Wilds นะครับผมผมศาสตราจารย์เดฟเช่นเคยนะครับผม มาลุยเกมค่าย PG ครับผมเกมนี้เกม Safari นะครับ มาผมจะเริ่มเล่นที่หมดละ20เนี่ยนะครับผมเปิดเทอร์โบไปด้วยครับผมเพื่อความรวดเร็วไป อ้าวมาก่อนครับผมอุ้ยมีตัว 2 ตัว มาลายมาครับผม64แคสเมียร์มาอีก อ้าว scatter ครับผมรู้ scatter มาไหมยังไม่มามาอีก180มาดู scatter ครับผม ได้เข้า free spin หรือเปล่าอ้าวได้ครบ4ตัวครับผม มารับมาก่อน300มา เข้า free spin ครับผมหมุนฟรี12หมุนไปเริ่ม ไปผมมาดูว่า12หมุนนี้จะได้เท่าไหร่นะครับผม มาดูเข้า free spin ก่อน โอ้โหฟรีทิ้งยับเลยมาครับผมตัว K 60มีตัว 2 ตัว นะก่อน36มา8ครับโอ้ตัว 3 ตัว ไม่มีตัว combo ครับ มาอีกมีตัว 2 ตัว มา16มา24โอ้โหฟรีทิ้งไปเลยครับผม มามีตัว Y เชื่อไหม ไม่มีครับผมโอ้โหวนแล้วเท่าไหร่ครับผม12หมุนนี้130โอ้โหถือว่ายังแห้งๆอยู่ครับผม โอเคเดี๋ยวผมปรับหมุนขึ้นก่อนนะครับผมหมุนละ40เลยแล้วกัน ไป มาก่อนโอ้ตัว Y 3ตัวเชื่อมาโอ้1120โผล่ลงมาตัวเด้งมาเลย1134ครับผม นี่ครับผมเปลี่ยนหมุนแล้วได้เรื่องครับผมไป มา16ตัว2ตัว มาครับผม มาอีกตัวยังอยู่อ้าวได้เข้าได้ scatter 4ตัวอีกแล้วครับผมได้เข้าไป spin อีกแล้วไปเริ่ม โอ้ยมาครับผม scatter มาครบ4ตัวพอดีได้เข้า free spin แล้วรอบนี้เป็นยังไงบ้าง มา64โอ้ตัวเต็มแผง400สวย มาที่464ครับ ตัว A มา72 โอ้ยฟรีทิ้งไปเลยครับ มา24มาโอ้672มาคอมโบนี้ได้ไป696ตัว A ได้ไหมมา48ตัว3ตัว มา72มาตัวยังอยู่ แต่ไม่มีตัวคอมโบครับ มาเงินรวมเท่าไหร่ครับผม 1,364 โอเคโอ้โหขึ้นพันครับผม เข้าไปสปินนี้ ไปเปลี่ยนหมุนไปครับผมเป็นหมุนละ80ไปเลยมา 16ตัว1ตัวโอ้ยตัวเอเต็มแผง640ตัวยังอยู่กวางมา 1,152 มาน้องตัวเด้งมาคอมโบนี้ 1,800 ครับผม โอ้โหสวยๆไปอยู่ที่หมุน80อยู่ มาสิงโตมา320มีตัวไอ โอ้ย 1,440 มาน้องโตเด้งมาเลย 1,760 ครับผมคอมโบนี้ มา ช้างมา40มีตัวไอ1ตัว96 24โอ้ย320มีตัวไอ60มาอีก100ตัวไอ2ตัวโอ้ย 1,600 ครับผมช้าง มาเขาได้ครับผมคอมโบนี้ 2,240 สวยมาขยับหมุนขึ้นไป100ไปเลย มาอีกโอ้ย720 103ตัว 1,200 มาลายมาอีก400มามีตัวไวมา900สวย มา 3,260 ครับผม ไปต่อที่หมุนละ100ครับ มา75ตัว3ตัว640มา45ตัว3ตัวมาโอ้ย 1,500 เลยครับผมสิงโต มา ได้เท่าไหร่ครับผมคอมโบนี้ 2,260 ครับผมโอ้โหเน้นๆมา โอเคผมขออนุญาตหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วนะครับผมตอนนี้รวมอยู่ที่ 14,105 นะครับผมแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมอย่าลืมเล่นครับผมเกม Safari Wilds นะครับผมของค่าย PG นะครับผมโอเคครับผมขอให้ทุกคนเฮงๆแต่เยอะนะครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ